ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีคนค้นดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงเฮงดวงรวยปีเกิด งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะครับ ฉะนั้นในหลายๆคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้วิเคราะห์ในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของแนวทาง ในเรื่องขององค์ประกอบต่างๆนะครับในวันนี้เรามาวิเคราะห์กันนะครับในเรื่องของ ดวงปีเกิดนะครับที่มีโอกาสที่คุณจะถูกหวยถูกรางวัลใหญ่หรือมีโอกาสเป็นเศรษฐีได้นะครับในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นี้ผมได้วิเคราะห์ไว้มีอยู่ประมาณ 5 ปีเกิดสำคัญที่ในงวดนี้มีโอกาสที่จะถูกรางวัลเพราะว่าดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันนี้อยู่ในเรือนชะตาที่ดีสำหรับ 5 ปีเกิดของคุณ ฉะนั้นเรามาดูว่า 5 ปีเกิดและเหตุผลประการสำคัญที่ทำให้ 5 ปีเกิดนี้มีโอกาสดวงเฮงดวงรวยปีเกิด เรามาวิเคราะห์กันเลยว่าปีเกิดแรกอันดับ 1 คือปีอะไร เท่าที่ผมดูในปีเกิดอันดับ 1 เลยทีเดียว ก็คือคนที่เกิดในปีเถาะหรือปีกระต่ายนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเหตุผลประการสำคัญที่ทำให้คนเกิดปีเถาะหรือปีกระต่าย มีโอกาสจะดวงเฮงดวงรวยประการที่ 1 คือตำแหน่งของดาวปีเกิดของคุณนะครับ ตอนนี้ดวงดาวโคจรตกใน เรือนชะตาปีเกิดของคุณ นั่นก็แปลว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้ คุณรู้สึกว่าการ Active Action หรือทำอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะได้มาอย่างง่ายดายหรือได้มาอย่างรวดเร็วทันใจเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของความหวังในเรื่องของการเสี่ยงโชค ซึ่งเชื่อว่า ประการนี้โอกาสที่คุณจะได้มีความเป็นไปได้ ประการที่2ครับตำแหน่งของดาวในเรือนโชคลาภก็มีราหูเข้ามาพัวพันอยู่ด้วย ฉะนั้นราหูในความหมายก็คือในเรื่องของการเสี่ยง ในเรื่องของการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ฉะนั้นถึงปีเกิดของคุณนั่นแปลว่าประการที่2นี้จะทำให้ราหูทำงานถึงปีเกิดของคุณได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ ประการที่3คือตำแหน่งของดาวการเงินนะครับ ดาวการเงินถึงปีเกิดของคุณนะครับ ร่วมกับดาวที่มี เขาเรียกว่าดาวคู่ที่มีชื่อเสียง มีความโด่งดังนะครับ มีความสำเร็จ นั่นก็แปลว่า3ปัจจัยนี้จะทำให้คนที่เกิดในปี เถาะนะครับ หรือปีกระต่ายเนี่ยมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ ฉะนั้นผมให้แนวทางสำหรับ ที่จะซื้อเลขนะครับ ก็คือซื้อที่อยู่อาศัยเลขห้องเลขบ้าน เลขคอนโดนะครับ เลขที่เราอยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านเช่า ห้องเช่า หรือแม้กระทั่งบ้านของตนเองที่เราซื้อ ก็มีโอกาสที่จะออกเลขบ้านที่อยู่อาศัย หรือไม่ก็เลขที่อยู่และเกี่ยวข้องกับตัวเรา เช่นเลขบัตรประชาชน เลขปีเกิด เลขวันเกิด เลขพศเกิด หรือเลขอายุของเราก็ได้นะครับ ฉะนั้นปีเถาะมีโอกาสที่มาอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูอันดับ2นะครับ อันดับ2คือคนที่เกิดในปีมะเส็งหรือปีงูเล็กนั่นเองนะครับ เรามาดูปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนที่เกิดในปีมะเส็งโอกาสที่จะดวงเฮงดวงรวย มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในงวดนี้ อันดับแรกคือ ดาวที่อยู่ในเรือนปีเกิดของคุณได้ตำแหน่งที่ดีนะครับ ยศศักดิ์หลักฐานในบรรดาดวงดาว ถือว่าตอนนี้อยู่กับคุณแล้ว ฉะนั้นการจะทำอะไรก็แล้วแต่ Active Action หรือการซื้อการเสี่ยงโอกาสที่จะมีรางวัลใหญ่ๆ เข้ามาหาคุณมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ประการที่2 ตำแหน่งของดาวการเงินได้ตำแหน่งที่สูงสุดเลยทีเดียวในบรรดาดวงดาวทั้งหมด แล้วก็ถึงปีเกิดของคุณด้วย นั่นคือเหตุผลประการที่2 ที่ทำให้การเงินมีโอกาสเข้ามาหาเรา หรือมีโอกาสที่เงินในบัญชีจะเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้น ก็อาจจะมาจากการเสี่ยงโชค อาจจะมาจากการถูกรางวัลใหญ่ๆ ก็เป็นไปได้นะครับ ประการที่3 คือ ดาวบอกเรื่องของโชคลาภได้ตำแหน่งที่ 4 ในบรรดาสูงสุดที่ดวงดาวมีอยู่ ฉะนั้นการที่ตำแหน่งของดาวบอกเรื่องของโชคลาภนั่นแปลว่าการเสี่ยงการซื้อหรือเล่นเกี่ยวกับเรื่องของหวย หรือสลากกินแบ่งรัฐบาล เชื่อว่างวดนี้คนที่เกิดในปีมะเส็งมีโอกาสถูกรางวัลแน่ 3 ประการสำคัญนี้จะทำให้มีโอกาสได้รางวัลใหญ่ ผมอยากจะให้คุณ ซื้อนะครับแนวทางก็คือซื้อเลข ไม่ว่าจะเป็นเลขมือถือของตัวเองที่ใช้อยู่นะครับเลขกทรถที่ใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถกระบะนะครับหรือว่ารถ10 ล้อรถพ่วงได้หมดเลยซื้อเลขที่เรามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขมือถือเลขรถเชื่อว่าโอกาสที่จะเลขเหล่านั้นจะออกมาให้กับคนปีเกิดคือปีมะเส็งของคุณมีโอกาสที่จะได้ในงวดนี้เช่นกันนะครับเรามาดูปีเกิดอันดับ3นะครับก็คือคนที่เกิดในปีมะแมหรือปีแพะนั่นเองนะครับฉะนั้นเรามาดูปัจจัยที่ทำให้คนที่เกิดในปีมะแมมีโอกาสดวงเฮงดวงรวยปีเกิดนะครับประการแรกก็คือตำแหน่งของดาวปีเกิดของคุณได้ตำแหน่งค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นการที่ตำแหน่งได้ดีหมายถึงว่าเราเวลาทำอะไรก็แล้วแต่คาดคิดคาดหวังมีโอกาสที่จะได้มาหรือได้มาแบบที่เราอาจจะงงๆอาจจะเซอร์ไพรส์บางทีซื้อเลขที่เราไม่ได้ชอบแต่เราก็ซื้อเพราะว่าอยากจะอุดหนุนคนขายนะครับแต่เลขเหล่านั้นก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลด้วยเช่นกันนะครับประการที่2คือตำแหน่งของดาวโชคลาภนะครับได้ตำแหน่งที่ดีในบรรดาดาวสูงสุดก็คือได้ตำแหน่ง2ตำแหน่งเลยทีเดียวนั่นคือเหตุผลประการสำคัญที่โชคลาภมีโอกาสที่จะได้เข้ามาในลักษณะเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวนะครับประการสำคัญคือตำแหน่งของดาวการเงินของคุณเนี่ย ถึงปีเกิดของคุณนั่นแปลว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่การเงินจะถึงปีเกิดของเราฉะนั้น3ปัจจัยนี้โอกาสที่จะถูกรางวัลหรือมีโอกาสที่จะได้ โชคได้ลาภก้อนใหญ่มีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นแนวทางที่ผมอยากจะให้ซื้อนะครับก็คือ ให้เพื่อนหรือให้ญาติพี่น้องของเราซื้อแทนเราหรือหยิบ สลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับเราหยิบมาเลยนะครับไม่ต้องไปกำหนดว่าฉันชอบเลขนี้ฉันต้องการเลขนี้ให้เธอซื้อให้เธอซื้อเลขไหนฉันขอพ่วงไปด้วยนั่นแปลว่าเราอาจจะได้ ดวงของเพื่อนดวงของญาติของเราเนี่ยมาเสริมเกื้อหนุนในดวงชะตาของเราโอกาสที่เราจะถูกรางวัลใหญ่หรือมีโอกาสที่จะดวงเฮงดวงรวยปีเกิดมีโอกาสเป็นไปได้นะครับเรามาดู ปีเกิดอันดับ4นั่นก็คือคนที่เกิดในปีวอกหรือปีลิงนั่นเองนะครับเรามาดูว่าเหตุผลประการสำคัญที่ทำให้คนที่เกิดในปีวอกโอกาสที่จะถูกรางวัลดวงเฮงดวงรวยมีโอกาสเป็นไปได้ประการแรกครับตำแหน่งของดาวปีเกิดของคุณตอนนี้ยังโคจรตกในเรือนการเงินของคุณถือว่าคุณจะต้อง โฟกัสไปที่เรื่องของเงินทองเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวและประการที่2ตำแหน่งของดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้ตำแหน่งที่ดีเยี่ยมด้วยนั่นมีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเพราะตำแหน่งของดาวการเงินได้ตำแหน่งที่สูงสุดในบรรดา ดาวที่มีอยู่ทั้งหมดทั้ง10ดวงนะครับแล้วก็ประการที่3ตำแหน่งของดาวโชคลาภนะครับก็ถึงปีเกิดของคุณด้วยถือว่าดาวโชคลาภก็ได้ตำแหน่งที่สูงสุดในบรรดาดวงดาวทั้งหมดฉะนั้น3ปัจจัยและเหตุผลสำคัญที่ทำให้คนที่เกิดในปีวอกมีโอกาสดวงเฮงดวงรวยนะครับผมชี้แนวทางนะครับในเรื่องของการซื้อนะครับให้ซื้อกับคนที่มีอายุอานามมากกว่าเราเอาตัวเราเป็นตัวตั้งเรากะว่าเราอายุเท่านี้ซื้อจากคนอายุมากกว่าให้เขาหยิบให้เราเลยนะครับหรือถ้าเขาจะยื่นมาให้เราในขณะที่เรากำลังทานข้าวหรือในขณะที่เรากำลังเดินห้างเดินอะไรก็แล้วแต่ไปไหว้พระนะครับก็มีโอกาสที่เราจะเจอคนเหล่านี้อาจจะยื่นลอตเตอรี่หรือยื่นหวยให้เราก็ลองซื้อดูถ้าซื้อจากคนมีอายุไม่แน่ครับเราอาจจะได้ดวงของคนมีอายุเสริมดวงชะตาของเราให้เรามีดวงเฮงดวงรวย ในงวดนี้แน่นอนนะครับเรามาดูอันดับ 5สำหรับคนที่เกิดในปีกุนหรือปีหมูนั่นเองนะครับเรามาดูว่าเหตุผลประการสำคัญที่ทำให้คนที่เกิดในปีกุนมีโอกาสดวงเฮงดวงรวยนะครับประการแรกก็คือตำแหน่งดาวปีเกิดของคุณอยู่ในเรือนของโชคลาภถือว่า มีโอกาสที่เราจะหยิบจับทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเสี่ยงหรือมีดวงโชคลาภมาถึงตัวแล้วนะครับ ประการที่2ตำแหน่งของดาวโชคลาภนะครับตอนนี้โคจรถึงปีเกิดของคุณและที่สำคัญได้ตำแหน่งใหญ่ด้วยคือได้ตำแหน่งสูงสุดในบรรดาดวงดาวทั้งหมดนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตที่จะเข้ามานะครับและก็ประการที่3ตำแหน่งของดาวการเงินนะครับก็ถึงปีเกิดของคุณด้วยแล้วถึงไม่ว่าได้ตำแหน่งที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวก็คือได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรนั่นก็แปลว่า3ปัจจัยและก็3เหตุผลสำคัญที่ทำให้คนที่เกิดในปีกุนหรือปีหมูจะมีโอกาสที่จะดวงเฮงดวงรวยปีเกิดอย่างแน่นอนฉะนั้น5ปีเกิดผมขอสรุปเอาไว้ตอนท้ายอีกสักครั้งหนึ่งกันพลาดนะครับเผื่อท่านอาจจะจดไม่ทันหรือฟังไม่ทันผมขอสรุปนะครับ5อันดับแรกโดยไปที่อันดับ5ก่อนอันดับ5ก็คือคนที่เกิดในปีกุนนั่นเองนะครับอันดับ4ก็คือคนที่เกิดในปีวอกนะครับอันดับ3คือคนที่เกิดในปีมะแมนะครับอันดับ2คือคนที่เกิดในปีมะเส็งแล้วก็อันดับ1ก็คือคนที่เกิดในปีเถาะนั่นเองนะครับฉะนั้น5ปีเกิดโอกาสที่จะถูกรางวัลมีความเป็นไปได้แล้วก็ปีเกิดอื่นๆที่ผมไม่ได้วิเคราะห์อาจจะเฉียดไปเฉียดมาอาจจะถูกรางวัลเล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องมาดูดวงดาวและการโคจรของ เกณฑ์ชะตาว่าเรามีโอกาสถูกรางวัลหรือเปล่าก็ต้องติดตามกันต่อๆไปนะครับฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากคลิปนี้เอาไว้นะครับถ้าท่านอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกหรืออยากจะรู้ว่าดวงชะตามีโชคมีลาภหรือเปล่าสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยที่หมายเลข 099-212-9463 ID Line ก็คือ poomastro3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ดวงเฮงดวงรวยกันทุกๆคนและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ